สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาชมพระซุ้มกอนะครับพิมพ์ใหญ่ นะครับมีลายกนกนะครับ พระองค์นี้นะครับอยู่กรุฝั่ง จังหวัดกำแพงเพชรนะครับฝั่งในเมืองครับท่านผู้ชมนะครับ ฝั่งในเมืองก็จะมีเนื้อหยาบบ้างเนื้อละเอียดบ้างครับท่านผู้ชมนะครับมีหลายเนื้อนะครับฝั่งในเมืองส่วนฝั่งนครชุมลานทุ่งเศรษฐีนี่ก็จะมีแต่ส่วนใหญ่จะมีแต่เนื้อละเอียดนะครับ เดี๋ยวเรามาให้ทุกท่านได้ชมกันเนื้อหยาบๆกันบ้างนะครับนี่ครับคือเนื้อหยาบหมายความว่า มีกรวดหินดินทรายนะครับมากมายครับที่เขาสร้างมาแบบนั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับมีนะครับไม่ใช่มีแต่เนื้อละเอียดอย่างเดียวนะครับเนื้อหยาบก็มีนะครับนี่ครับ นี่ครับองค์ท่านนะครับอยู่ฝั่งในเมืองครับ ฝั่งในตัวจังหวัดกำแพงเพชรนะครับท่านผู้ชมนะครับกุพระองค์นี้นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับครูบาอาจารย์ท่านบอกบอกต่อๆกันมานะครับท่านผู้ชมนะครับสวยนะครับองค์นี้ครับเนี่ยครับ มีความ บึกบึนนะครับองค์พระนะครับเนี่ยซอกแขนท่านลึกครับ ดูไปหน้าใบตานะครับดูครับก็ยังพอเห็นอยู่นะครับเนี่ยลายกนกก็ยังมีอยู่นะครับเนี่ย พระองค์นี้น่าจะโดนน้ำเซาะนะครับท่านผู้ชมนะครับยังมีความผุกร่อนนะครับของเนื้อพระนะครับ เนื้อหยาบก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับเนี่ย น่าจะอยู่ในน้ำนะครับนี่ครับกรวดครับก้อนกรวดนี้มีความมันนะครับ แล้วก็ข้างบนนี้จะมีความเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นนะครับ นี่ครับดูครับเดี๋ยวดูครับ เห็นไหมครับซอกแขนลึกจริงๆครับเนี่ยดูเดี๋ยวบึกบึนครับมีความเงานะครับท่านผู้ชม เนื้อพระนะครับเนี่ยเนื้อดินผสมว่านนะครับเกสรดอกไม้นะครับ ที่เขาว่ากันนะครับนี่ครับให้ดูทั่วองค์ก่อนครับด้านหน้าเนาะ เนี่ยผมสันนิษฐานว่าจะโดนน้ำเซาะนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ที่อยู่ในกรุนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ดูเนื้อขององค์พระองค์นี้นะครับก็ เปรียบเสมือนคล้ายๆกับพระนางพญาเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับพระนางพญา พิษณุโลกเลยนะครับนะครับเขามีเขาเรียกว่าแร่ลอยนะครับท่านผู้ชมนะครับเนี่ยกรวดก้อนนี้ก็โหสวยครับเงามันนะครับนี่ครับ นี่ครับเนื้อนี่มันปุ๊บนะครับท่านผู้ชมเห็นอย่างเงี้ยครับ มีความแข็งแกร่งบึกบึนนะครับดูครับดูด้านนี้นะครับ นี่นี่อาจจะมีโดนน้ำเซาะบ้างอะไรบ้างนะกรวดเยอะนะครับนะครับ แน่นครับ นะครับพระแน่นนะครับหนึกแน่นเลยครับดูใต้ฐานสิเอ่ยนี่ ใต้ฐานก็เป็นลักษณะนี้ครับอาจจะผุกร่อนบ้างนะครับก็จะมีคราบดินคราบอะไรติดฝังอยู่ด้านในเนี่ยครับ ท่านผู้ชม เนื้อพระของท่านก็มีความมันวาวนะครับ เนื้อดินผสมว่านเกสรดอกไม้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับโอ้โหสวยนะครับเห็นอย่างนี้ก็เป็นธรรมชาติดีนะครับท่านผู้ชม เก่าจริงครับเนี่ยมีความเหี่ยวย่นครับเนื้อขององค์พระนะครับเนี่ย ไม่ได้เรียบตึงครับท่านผู้ชมเนี่ยครับมีหดเหี่ยวนะครับเนี่ยเหี่ยว ครับเห็นไหมครับเนี่ย ดูเลยครับ นี่ครับ เนี่ยให้ดูกันทั่วองค์นะครับเนี่ย โดนน่าจะโดนน้ำเซาะนะครับด้านด้านนี้ครับเนาะ ไม่โดนน้ำเซาะก็เอาคงจะ ไม่เป็นแบบนี้ท่านผู้ชมนะครับเนี่ย นะครับเดี๋ยวดูชมด้านหลังครับชมด้านหลังนะครับ ในด้านข้างก็จะมีนะครับมวลสารที่หลุดร่อนออกไปก้อนกรวดนะครับเนี่ย จะมีคราบดินติดอยู่ด้านในเนี่ยกุอยู่ด้านในนะครับ นี่ครับ ชมด้านหลังแม่ด้านหลังก็จะออกเงาเงามันมันวาวเลยครับท่านผู้ชม หนึกนุ่มนะครับนี่ครับแน่นครับเนื้อพระนะครับ เห็นอย่างนี้เนี่ยหนักหน่วงหน่วงมือนะครับท่านผู้ชมนะครับ อือดูเห็บมันครับเลยครับเนี่ย จะมีคราบอะไรติดกันด้านหลังก็จะกลายเป็นเนื้อเดียวกันไปแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับอาจจะมีลาติดนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีแร่ดอกมะขามนะครับเพราะว่าองค์ท่านเป็น เนื้อหยาบนะครับเนื้อหยาบจะไม่ค่อยมีแร่ดอกมะขามเท่าไหร่อาจจะมีนิดหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ค่อยชัดอีกท่านผู้ชม ปรับนิดนึงก่อน ก็มีบ้างครับมีบ้างแดงๆนะครับมีบ้างครับท่านผู้ชมนะครับ ดูเนื้อครับดูเนื้อนะครับเห็นไหมครับ นี่ก้อนนี้มีความมันวาวนะครับท่านผู้ชมเนี่ย นึกถึงเนื้อพระนางพญาเลยครับท่านผู้ชมจริงๆนะครับนี่ครับ ผมก็ได้เก็บองค์นี้ไว้หลายปีแล้วนะครับเนี่ย เนื้อหยาบๆนะครับเนี่ยครับ หลายๆท่านก็บอกหามีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะครับเนื้อหยาบนะครับพระซุ้มกอนะครับ นี่ครับสวยนะครับเนี่ยเก่าเป็นธรรมชาติครับท่านผู้ชมเนี่ย เจาะให้ชมกันลึกๆนะครับเนี่ยไอ้ส่องให้ใกล้ๆเลยครับท่านผู้ชม ดูซอกแขนเป็นไงครับเนี่ยอือ นี่ครับเนี่ยเป็นธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมดูครับนี่ครับ มีผุกร่อนบ้างครับ พระนะหลายร้อยปีนะครับท่านผู้ชมนะครับอาจจะโดนในกุอาจจะมีน้ำเซาะบ้างอะไรบ้างนะครับน้ำขังบ้างอะไรครับ นี่ นะครับ เสื่อมไปตามสภาพนะครับท่านผู้ชมนะครับนะหลายร้อยปีนะครับ นี่ครับนี่อาจจะมีลาติดบ้างดำๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับโอ้โห ดูแล้วน่ารักนะครับสวยแบบธรรมชาติครับท่านผู้ชมนะครับเนี่ยครับ องค์ท่านก็ ไม่ใช่ใหญ่มากมายนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ครับ นะครับไม่ใช่ใหญ่มากมายแต่ก็เดี๋ยวมีไม้ทัดนะครับเดี๋ยวลองเอาไม้ทัดมาวัดดูว่า จะกี่เซนนะครับกว้างกี่เซนอ่า ยาวกี่เซนนะครับเดี๋ยวดูครับตรงนี้ยังไม่ ลองดูสิ เกือบสองเซนนะครับท่านผู้ชมนะครับเนี่ย ความกว้างนะครับความกว้างนะครับ ความยาวประมาณสักสามเซนได้ไหมเอ่ย อืมน่าจะได้นะครับพอดีนะครับเนี่ยองค์นี้นะครับเนี่ยครับอยู่กรุฝั่งในเมืองครับท่านผู้ชมนี่ครับ เนื้อท่านนี่แน่นบึกเลยครับเนี่ยครับ ให้ดูกันนะครับ หลายๆท่านอาจจะไปเจอเจอนะครับท่านจะได้เก็บไปบูชานะครับพุทธคุณเหมือนกันนะครับ มีกูไว้ไม่จนนะครับแคล้วคลาดปลอดภัย อยู่ยงคงกระพันนะครับ เมตตามหานิยม เป็นพระโภคทรัพย์นะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับ ไปไหนมาไหนนี่ก็ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเนี่ยครับเนี่ยพระองค์ท่านนะครับ เป็นพระเมตตามหานิยมเนี่ยครับท่านผู้ชมนะครับ จะมีถ้าถ้าจะเอาไปค้าขายก็ก็ค้าขายร่ำรวยนะครับ พระโภคทรัพย์นะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ครับ อยู่ดีมี มีสุขนะครับนี่โอ้โหต้องเป็นพระซุ้มกอนะครับฉายาของท่านก็มีกูไว้ไม่จนนะครับท่านผู้ชมนะครับ เป็นชุดเบญจภาคีนะครับท่านผู้ชมครับจะอยู่กุไหนก็ครับพุทธคุณท่านเปี่ยมล้นนะครับเหมือนกันนะครับ สำหรับนี้ก็นะครับ ก็สมควรแก่เวลาเนาะก็ฝากไว้แล้วกันนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดถูกใจนะครับกดติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับผมก็จะนำพระที่เก็บรักษาไว้นะครับมาลงให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขครับสวัสดีนะครับ